สำหรับวันนี้มาดูสินเชื่อดีๆจากธนาคารออมสินที่เป็นโครงการสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ โดยให้กู้วงเงินสูงสุดถึง 100,000 บาท ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน หรือกรณีมีบุคคลค้ำประกัน ได้วงเงินสูงสุดถึง 300,000 บาท โดยมีระยะเวลาการชำระคืนเงินกู้สูงสุดไม่เกิน 5 ปีหรือ 60 งวด รวมระยะเวลาปลอดชำระเงินงวดทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยในช่วง 6 งวดแรก โดยจะเริ่มชำระเงินตั้งแต่งวดที่ 7 เป็นต้นไป จนกว่าจะปิดบัญชีหรือครบสัญญา อัตราดอกเบี้ยต่ำเพียงร้อยละ 3.99 ต่อปี เป็นแบบ effective rate ตลอดอายุสัญญากู้เงิน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับระยะเวลาโครงการนั้นผู้ประกอบการที่สนใจสามารถยื่นขอสินเชื่อผ่านธนาคารออมสิน โดยจะต้องอนุมัติและจัดทำนิติกรรมสัญญาให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 30 กันยายน ปี 2565 หรือจนกว่าวงเงินโครงการจะหมด เป็นแบบ First Come First Serve โดยผู้ที่สามารถขอสินเชื่อโครงการสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพได้ จะต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยอายุไม่ต่ำกว่า 20 ปี มีถิ่นที่อยู่และสถานที่ประกอบการแน่นอน ไม่เป็นลูกจ้างพนักงานผู้บริหาร หรือกรรมการธนาคารออมสิน เป็นผู้เริ่มประกอบอาชีพ ผู้ประกอบการรายย่อย ผู้ประกอบการขนาดเล็ก ผู้ขับขี่รถสาธารณะที่ผ่านการฝึกอบรมจากหน่วยงานภาครัฐหรือเอกชน ที่มีความน่าเชื่อถือ หรือมีประสบการณ์ในการประกอบอาชีพมาแล้ว ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม ได้แก่กลุ่มผู้เริ่มประกอบอาชีพ ผู้ประกอบการรายย่อย ได้แก่ผู้ที่ผ่านการอบรมอาชีพช่างทุกประเภท กลุ่มที่ 2 คือผู้ขับขี่รถสาธารณะ กลุ่มที่ 3 คือผู้ประกอบการขนาดเล็ก ประกอบด้วยผู้ประกอบการที่มีสถานที่จำหน่ายหรือสถานที่ให้บริการที่แน่นอน โดยวัตถุประสงค์การกู้นั้น เพื่อเป็นเงินทุนเริ่มต้นในการประกอบอาชีพ หรือเสริมสภาพคล่องในการประกอบอาชีพ ซึ่งต้องไม่เป็นการนำไปรีไฟแนนซ์สินเชื่อเช่าซื้อ และบรรเทาความเดือดร้อนในการประกอบอาชีพ จากการได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด-19 โดยเป็นสินเชื่อประเภทสินเชื่อระยะยาว Long Term Loan โดยเปิดให้กู้ถึง 5 ประเภทกิจการ ได้แก่ผู้ประกอบอาชีพวิชาช่าง ผู้ประกอบการรายย่อยที่ไม่ใช่ช่าง ผู้ขับขี่รถสาธารณะ ผู้ประกอบร้านค้าแฟรนไชส์ ผู้ประกอบการขนาดเล็กที่มีสถานที่จำหน่ายที่แน่นอน โดยท่านที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ GSB Contact Center เบอร์โทรศัพท์ 1115 หรือเข้าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บไซต์ www.gsb.or.th .th หรือสามารถเข้าดูรายละเอียดได้ที่หน้า Facebook Page GSB Society ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ